มึงยศเป็นอะไร
จ่า
จ่าเฮียอะไรเฮียยศบนหัวมึงอะ
ผมเป็นไอ้นี่ละกันนายก
นายกไอ้เฮียตู้เฮียมาตีกันได้ไงอะ
สัตว์เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเบา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้องเบาไอ้น้องเบา
เหี้ยเอ้ยสัตว์ชนหนาชนหนา
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้หนู
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ระยองเว้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมไอ้เฮียมันในโรงพัก
เฮ้ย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 
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมึงจับเลย
ไอ้เหี้ยมึงเจ้าเหรอ
ผู้กองครับจับเลยครับ ไม่เอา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 
มึงคิดว่ามึงแม่งเจ๋งเหรอ
เอ่อผู้ผู้กองครับมันอยู่นี่ครับพี่
พี่ พี่ตัวมึงอ่ะไม่เกินเก้าอี้เลยพี่บอกเลยนะไม่ใช่เข็มก็เจอได้
โอ้ยนี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้คำคม
ครับผม
เฮ้ยไอ้สิงห์มึงว่ามันจะจับได้เหรอวะ ว่าเราเป็นตำรวจปลอม
ไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ยจะไม่รู้ได้ไงทรงผมมึงก็ยาวขนาดเนี้ยตำรวจเหี้ยอะไรวะอย่างงี้มึงเสกโลโซเหรอ
พายุ พายุใหม่แล้วหลังๆเขาบอกปลอมตัวไปแล้วหัวเกียร์แล้วไม่เนียน
เออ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 
นี่ เรามีอุปกรณ์นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นตำรวจ
เฮ้ยกูก็มีนะ
ใช่แล้วเวลาแบบส่งข้อความอะ
ต้องอัดเสียงไอ้สัตว์
ไอ้ชิ้นไอ้เหี้ยถอดออกทำไมล่ะ
โทษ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 แล้วมึงอย่าหลุดนะเว้ยมึงคือตำแหน่งอะไรมึงมึงยศเป็นอะไร
จ่า จ่า
จ่าเหี้ยอะไรเหี้ยยศบนหัวมึงอะมึงต้องผู้กองผู้พันนี่แล้ว
โอเคโอเคผมเป็นไอ้นี่แล้วกันนายก
นายกไอ้เหี้ยตู้เฮ้ย
มีอะไร
ครับครับครับมีเหตุทะเลาะวิวาทเหรอครับ
ไม่ยังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลย
อ๋อถึงว่าเหี้ยเขาไม่ตอบครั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 บ
เอออยู่ไหนแล้ว
เออวสองเรียกวแปดครับ
ครับ
ครับอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
สองแปด
สองแปดสิบหกครับ
สามสี่
สามสี่สามหกครับ
สิบสองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงตลกไรสัตว์
ขอโทษ
มีเหตุ
มีเหตุ
เออมีเหตุ
เหตุอะไร
เหตุหูหนูเหตุหูหนูเหตุหูหนู
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ไอ้ชิน
ไม่ใช่ มีเหตุทะเลาะวิวาทครับผมอยู่แถวไหนครับอ๋อแถว เอฟ ใช่ไหมครับเออเดี๋ยวผมสั่งป๊อปคอร์นรอเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ยไม่ใช่ดูหนังอยู่
ไอ้เหี้ยมาดูหนังได้ไงแถวไหนหน้าโรงพักหน้าโรงพัก
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องอะไรเนี่ยนี่เรื่องอะไร
หน้าโรงพัก เด็กช่างตีกัน
เด็กช่างตีกันชิบหายแล้วไง
เออเออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเป็นผู้กองมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการเอง
กูผู้กำกับหรือผู้กองไอ้ชิน
อามพุ่งกลับเหรอ
ผู้กำกับผมผู้กำกับหอแต๋วแตก
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ เฮียมาตีกันได้ไงอะ
สัตว์เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเบา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้องเบาไอ้น้องเบา
เหี้ยเอ้ยสัตว์ชนหนาชนหนา
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้หนูไอ้น้องนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องนั่งเลย
ระยองเว้ย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เอาชนอ่ะ
เออโอเคโอเคอยู่อยู่ไกลกันอยู่
โอ้โหเหี้ยมุกจังหวัดซะด้วย
มีใกล้กว่านี้ไหมไม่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 
สัตว์ระเบิดระเบิด
เวฟเวฟไปเวฟไปเวฟ
เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงทำไมไอ้เหี้ยมันในโรงพักคุณ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้น้องไอ้น้องนั่งไอ้น้องนั่ง
คุณต้องใจเย็นๆนะครับ
พูดอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้าเป็นตำรวจไอ้น้องนั่งเลย
โอ้โห อะไรเนี่ยโรงพักที่อะไรเนี่ยเขามีสีลมนี่มึงโรงพักสีสันเหรอ
ครับผมนะบริการประชาชนด้วยใจ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบ
ไม่เอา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 ค่อยคุยเวลาค่อยคุยเฮ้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 ย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมึงจับเลย
ไอ้เหี้ยมึงเจ้าเหรอไอ้สัตว์
ผู้กองครับจับเลยครับ ไม่เอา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 
มึงคิดว่ามึงแม่งเจ๋งเหรอกูล็อกคอคอมึงแข็งอ่ะนึกว่าเอากูลงเหรอ
เอ่อผู้ผู้กองครับมันอยู่นี่ครับพี่
พี่ พี่ตัวมึงอ่ะไม่เกินเก้าอี้เลยพี่
ไอ้น้องนั่งอย่าไอ้น้องไอ้น้อง
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงไปห้ามมันหน่อยดิผู้กอง
เฮ้ยไอ้น้อง เฮ้ยไอ้น้อง
เฮ้ยมึงดูดิดิ
เฮ้ย
เฮ้ยผู้กองกุญแจมือมาเลยผู้กอง
เจอหน้ามึงบ่อยนะ
เออ
แล้วถ้ามันดึงปุ๊บโลโก้หลุดกระจุยแบบ กูซื้อเสื้อใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวพุ่งกลับ
จับเลยจับไปมัดดีๆ
จะเอาอะไรมาแกล้งพวกกูปะเนี่ย
หมวด
พุงกลับ
คุณกับหมวดไอเนี่ยแม่งมองหน้าผมแต่บนรถแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมอะเหตุการณ์เป็นยังไงเอาเอาพี่เป้า
ขอบคุณครับขอบพระคุณ
มีอะไรมีอะไรเราไปทำอะไรกันมีเรื่องอะไร
ผมขึ้นรถเมล์อยู่พี่
ยังไงต่อ
ก็มองหน้าผมมีผมพยายามหันหน้าหนีนะ
เออ
หันหน้าหนีแล้วเขาก็แบบ
เออ
เหมือนเอียงตามอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนบอลน่ะ
นี่นี่แสบ
แสบเลยบอกเลยนะไม่ใช่เข็มก็เจอได้
โอ้ยนี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้คำคม
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อเล่าให้จบเลย
อาทีนี้มันก็มองมองปุ๊บก็จะเอาเปล่าวะกูพยายามเป็นหน้าหนีพยายามหนีปุ๊บ
เออ
เอียงตามเอียงตามแล้วมีแบบเอาเปล่าวะมึงจะเอาเหรอ
เออ
ตอบเลย โอ
เอา โอ้โหไอ้
้
โหมึงนักเลง
เหี้ย
ซัดเลย
เหมือนกันนะ
ไม่พี่คือ
นักเลงเก่า
แล้วท้าเขาปะมีท้าปะยักหน้าเรียกเหรอ
เป็นช่วงๆ
เป็นช่วง
ตามป้ายสถานีไปเอาดิ
อ๋อไอสัตว์รอรถจอดนิ่งๆแล้วจะเอาอ่ะดิ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
นี่โย
นี่เอาสิเอาสิ
ไอ้เหี้ย เด็กไม่ซ่าเอ้ย
เอาสิ
เฮ้ย
เออเออ
เอาสิ
เฮ้ย
เออ
เออ
เหี้ยเดี๋ยวนักเลงจริงนี่เฮ้ยแล้วเราไปท้าเขาเนี่ย
เออเน่เน่เน่ เฮ้ยมึงเอาเปล่ามึงจะเอาเปล่า ดู
โอ้โห
เนิบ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 เอา
เออปกติเขาแบบเอ้าแต่นี่แบบเอานี่หมัดพร้อมโอ้โห
เอา เฮ้ย พี่ก็น่ารู้ว่าสัญลักษณ์พวกผมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชนคือแบบก็ต้องชนกัน
ไอ้เหี้ยหมัดพร้อม
แล้วพร้อมต่อย
พี่ต้องใจเย็นผมไม่ได้หาเรื่อง
เฮ้ยผมผมโมโหเหรอ
แต่ที่พี่ฟังมาน้อง
ผมโมโหเหรอ
ไม่ไม่เราแต่น้องไม่ได้โมโหแต่ที่ฟังมาเราเราดูเราเอาเรื่องไง
ไม่ใช่
คนตีน
พี่
ไม่เอาเดี๋ยวกลัวตีดเนี่ยแต่กลัวตีดพูดตรงเลย
ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเวลาผมขึ้นรถ
เฮ้ยประทะได้ประทะได้
นี่
ไม่ใช่
เฮ้ย
น่าน่าน่า
ผมไม่โดนตัวพี่เหรอไม่แล้วผมกลับได้ยังเนี่ยผมไม่ได้มีอะไร
เฮ้ยอยากได้เสื้อว่ะ
ไม่ได้เพราะเรา
เฮ้ยกลับไม่ได้
เฮ้ยกลับไม่ได้
เรามีมีเรื่องไง
ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอยู่ๆผมเนี่ยมา
พอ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 พี่คือเราสองคนมีเรื่องทะเลาะกันแค่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยวผู้กองเดี๋ยวลงบันทึกประจำเดือนก่อนแล้วกัน
ประจำวันไอ้เหี้ยเขาแดงแป๊ดหรอก
ระวังไอ้ห่าไว้เอาผ้าอนามัยมาหรอกไอ้จับไอ้สองคนนี้ไม่ห่างเลยคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ยอย่าจับแบบผมเรื่องอะไรพี่
เฮ้ยเรามีเรื่องไงฟังสิแม่งเดี๋ยวกูตบแม่ง
พี่ผมไม่ได้มีเรื่อง ผมไม่ได้มีเรื่องพี่ฟัง
ผม
ไอ้
ผมบ้างดิ
มีเรื่อง
เหี้ย
ผมมีเรื่องมันอันนี้ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจรับประชาชน
มันเอากันแล้วมันมองหน้ากันนะมันมองหน้ากันนะไอ้น้องชุดขาวเองไหวไหมเนี่ย
ผู้กองผู้กองผู้กอง
ไอ้สัส
เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับ
เฮ้ยเอาเอาดิเอาก็เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามสิ
เอาก็เอาดิ
ห้ามสิวะ
เฮ้ยอะไรอะไม่เอ้ยอะไรเนี่ยพี่
เอาก็มันกินน้องมองหน้าพี่อะ
ไม่ใช่อ่า
แบบนี้เลยบนรถแบบนี้เลย
พี่โทษนะ ผมง่วงผมหลับมาตลอดเลยเนี่ย
นั่นไงไอ้สัตว์มึงง่วงไอ้เหี้ย
นี่ไงเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรล่ะแล้วมึงไม่นอนอะไรไอ้
ไอ้น้องไอ้น้อง
ใจเย็น
สัตว์
ไอ้น้องเบา
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้น้องเบา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคือ
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้
คือเกิดอะไรขึ้นนะพี่
เราไปมองหน้าเขาไง
เออที่คุณเนี่ยโยกหัวโยกหัวไง
เออที่น้อง
เนี่ย
สะกิด
อ๋อเวลา
แล้วทำมืออย่างนี้
เวลาขึ้นรถเมล์ผมผมชอบแบบ สับประงกอย่างเงี้ยครับพี่
หลับ
หลับพี่ใช่
ลาบเหรอ
เอาที่อะไรทำนี้
น่าจะบีขี้เกียจแล้วพี่แบบ
อ๋อมันเมื่อยนั่งนาน
เออใช่พี่ผมน่าจะ
เอาแล้วแล้วที่บอกเอาเอาเอาอะไรอ่ะเข้ามาสิอะไรอ่ะ
เออที่แบบ
เออ
อย่างนี้ป่ะพี่
เอาเอา
เอาเน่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 
เอานะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่
อย่า
ไอ้
อาจารย์
เหี้ย
อย่าเพ่งผมแบบนี้
ไอ้เหี้ย
อาจารย์เอง
อ๋อ
อาจารย์เอ
คือเราหลับ
ถ้าผมต่อยพี่ผมอย่างนี้แล้ว
แปะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวหนึ่งแปะ
ว่า ไม่ไม่ใช่อันนี้ผมทำให้ดูเข้าใจใช่ไหมพี่ถ้าผมอย่างเงี้ยคือผม
ครับ ก็คือเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีเรื่องกัน
คือถ้าเกิดผมอ่ะ
อ่ะ
ผมแค่สับประโงกถ้าเกิดผมจะมีเรื่องผมก็ปั๊บเข้าอย่างเงี้ย
อ้าวสองสองสองแปะแล้ว
ถูกป่ะ
เออ ไอ้น้องไหวไหมวะ
ถูกป่ะ
เออถูกต้อง
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ทำไงพี่
อ๋อไม่ได้ทำไม่ได้ไปจะหาเรื่องเขาไม่ได้อะไร โอเคถ้างั้นไม่มีเรื่องกัน
ไม่มีเรื่องกันแค่เข้าใจผิดกัน
ใช่ครับ
อ่าโอเค
โอเคโอเค
บอก ฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
เอา